เจาะบทบาทดาร์วินจุดโฟกัสจู่โจม ปรับเพรสซิ่ง สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หรืออาจปล่อยยืมเคียซ่า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมกับผมโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ข่าวลิเวอร์พูลวันนี้นะฮะ เรื่องราวของดาร์วินนูนเยส มีวิเคราะห์จากสื่อเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับบทบาทที่เหมือนล่าสุดที่ได้ลงเล่นในเกมเจอกับไลป์ซิกเนี่ย มีความเป็นตัวจุดโฟกัสของทีมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแท็กติกในเรื่องของการ pressing ด้วย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบละเอียดเลย รวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับร้านอาหารจีนติ่งไท้ฝูนะครับ ร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับ วันนี้มามีโปรโมชั่นพิเศษมาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ กับ สี่ เมนูนี้ที่ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งร้านนะครับ เกี๊ยวซ่ากุ้ง เกี๊ยวซ่ากุยช่าย ซี่โครงหมูน้ำแดง แล้วก็ซุปเสฉวนนะครับ ทั้ง สี่ เมนูนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไปกินที่ร้านได้เลย หก สาขาตามนี้เลย หรือสั่งมากินที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ใครที่แบบไม่สะดวกไปร้านนะครับ ก็สั่งพวก ไลน์ แมน หรือแอปพลิเคชัน Grab อย่างเงี้ย สั่งมากินที่บ้านได้ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ ทนเหมือนหินด้วยนะครับ ใครที่ต้องการปูพื้นใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แล้วก็ช่วงนี้มีงานบ้านและสวนแฟร์ครับ รอบใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ สองพันยี่สิบสี่ นะ จัดที่ Impact Challenger เมืองทองธานีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็คือวันนี้วันแรกเลยนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคม จนไปถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะ ลองไปดูแบบ Smart Mat แบบเป็นๆได้ว่าที่ผมพูดทุกวันว่าสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินเนี่ยของจริงแค่ไหน แล้วก็ส่วนลดพิเศษเนี่ยมากที่สุดไปจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่รุ่นก็ลองไปสอบถามได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะ งานบ้านและสวนแฟร์กับพื้น Smart Mat นะครับ อืม ตรง Challenger สอง นะ เป็น Hall Challenger สอง Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ มาเริ่มต้นอันแรกกันเลยนะครับ ก็มาดูบทบาทที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจาก จากที่นักวิเคราะห์นะครับเขาพูดถึง นั่นก็คือเหมือนตอนนี้ครับทางดาร์วินนูนเยสเนี่ย จากก่อนหน้านี้เวลาลงเล่นเราจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีส่วนร่วม หรือบางทีเขาไม่ใช่จุดโฟกัสอ่ะ เขาเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็แบบส่วนร่วมกับเกมรุกไม่เยอะ แต่ว่าในเกมกับไลซิกถ้าเราสังเกตดีๆเนาะบทวิเคราะห์ก็บอกเหมือนกันว่า ตัวของดาร์วินนูนเยสเนี่ยเหมือนจะเป็นจุดโฟกัส จุดจุดโฟกัสจู่โจมมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเขาใช้คำว่า focal point อ่า focal point ถ้าเป็นปืนน่ะ focal point ก็คือจุดเล็งอ่ะ จุดเล็งจุดยิงอ่ะ นูนเยส อ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมเกมกับไลซิก เหมือนเป็นตัวจุดที่แบบ บอลจะไปขึ้นที่เขาหรือจะจู่โจมจะให้เขาฉีกซ้ายฉีกขวาก็ตามจะบอลจะไปที่เขาเยอะกว่าเดิม หรือหลายๆช็อตพอเราบิวอัพขึ้นไป เราสร้างเกมขึ้นไป ดาวินไปรอจบในกรอบแล้วเพื่อนๆอ่ะพยายามเปิดป้อนให้ดาวิน ไม่ใช่แค่ดาวินเป็นตัวประกอบที่แบบหาจุด หาจุดแบบโยนบอลให้ดาวินไม่ได้ ผมว่าเนี่ยบทวิเคราะห์ตัวนี้กำลังพยายามสื่อว่า เออ ทางด้านอาร์เนอร์ชลอตอ่ะ เริ่มเริ่มเหมือนรู้แล้ววิธีจะใช้ดาวินนูนเยสจะต้องใช้แบบไหน เขาบอกว่าโดยปกติลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นเป็นเหมือน สี่สองสี่สอง ใช่ไหมทุกๆทุกๆคนรู้ สี่สองสี่สอง แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นคู่หน้าโซโบขึ้นไปเล่นเป็น playmaker และบางช่วงตอน pressing เป็นเป็นคู่หน้าด้วย แต่ว่าเวลาถึงจุดโฟกัสเนี่ยก็ไม่โฟกัส แต่ว่าเกมล่าสุดอะถ้าใครหลายๆคนสังเกตดูนะ โซโบไม่ได้เล่นเป็นเชิงเบอร์สิบเหมือนปกติหลายๆนัด แต่โซโบในเกมกับไลซิกเนี่ยเล่นเป็นเหมือนเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งอะเป็นเบอร์แปดอีกคนหนึ่งก็เล่นเป็น สี่สามสาม ก็จะเห็นว่ากราเฟนแบร์กห้อยต่ำคนเดียว แล้วก็จะมีอีกสองคนอะสลับลงมาช่วยเลย แบบสลับลงมาช่วย อาจจะเป็นบางช่วงแม็กก้าลงมาบางช่วงโซโบลงมาแต่สลับกันมากขึ้น เหมือนเล่นเป็นกึ่ง สี่สามสาม คล้ายๆกับของเจอร์เกนคล็อปมากมากขึ้นสำหรับในเกมเจอกับไลซิกนะ เนี่ยอาร์เนอร์มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็ ในช็อตที่พอจะจู่โจมอะไรก็ตาม จะสังเกตว่าดาวินน่ะ จะเป็นจะเป็นจุดโฟกัสในการเข้าทำอย่างเช่นช็อตเนี้ยอ่ะดาวินยืนตรงกลางเลย แล้วก็เทรนต์เนี่ยตัดเข้ามาข้างในแล้วก็โยนไกลให้กับทาง โคดี้กักโป ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีหลายช็อตมากเมื่อวานนี้ที่แบบบอลพยายามเปิดป้อนให้กับดาวินเนาะ เนี่ยจุดเนี้ยเขาก็เขาก็ชื่นชมนะฮะนี่หลายๆอย่างเขาก็ชื่นชมว่าแบบ ทางดาวินนูนเยสเริ่ม เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากการปรับของอาร์เนอร์ชลอตด้วย นะผมว่ามันก็เป็นไปตามลำดับเนาะแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของดาวินในช่วงที่โชต้าเจ็บอ่ะถ้าสามารถรักษาผลงานได้ดีเขาก็สามารถยึดตัวจริงในช่วงนี้ได้ แล้วพอโชต้ากลับมาเขาอาจจะเป็นตัวจริงก่อนโชต้าด้วยซ้ำถ้าเขาสามารถ ทำบทบาทตรงนี้ได้ดี มากันที่เรื่องราวของการ pressing ด้วยนะครับจากบทวิเคราะห์เจ้าเดิมกันเลยเนี่ยนะ อี บี แอล นะฮะเป็นนักวิเคราะห์ที่มีผู้ติดตามกว่าแสนกว่า ผมลืมพูดไปเลยอันเดียวกันนะ หมายถึงว่าผู้วิเคราะห์คนเดียวกัน คุณ อี บี แอล เนี่ยเขาก็วิเคราะห์เรื่องการเล่น pressing ของลิเวอร์พูล เอ่อเมื่อเมื่อตอนเจอกับเชลซีหลังเกมกับเชลซีผมเอาบทวิเคราะห์จาก อี บี แอล เนี่ยเขาวิจารณ์ไว้จุดหนึ่งว่า pressing ของอาร์เนอร์ชลอตที่เล่นแบบปกคลุม area ปกคลุมพื้นที่เนี่ยแต่ว่ามันดูแบบ ขาดความ aggressive ความขาดความ ดุดันไปนิดนึงไม่ค่อยถึงเนื้อถึงไม่ค่อยถึงเนื้อถึงตัว ไม่ดุดันมันทำให้บางครั้งคู่ต่อสู้อ่ะพอดุดันน้อยไปคู่ต่อสู้เขาก็แบบ พอเห็นเรานิ่งอ่ะยืนนิ่งอ่ะเขาก็แทงผ่านช่อง line press เราแต่ว่าเขาบอกว่าดีขึ้น ผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือยุคเจอร์เกนคล็อปเวลาถ้าเล่น press แบบ แบบตั้งใจมากๆเนี่ยคล็อปจะ press ดีมากใช่ป่ะสังเกตว่าก็เป็นเป็นทีมที่เล่น pressing ดีอย่างเกมที่ปีที่แล้วเจอแมนซิตี้เนี่ยโอ้โห press ดีมาก จุดโฟกัสของเขาก็คือการแบบว่าไม่ใช่แค่ปิดช่องทางจ่ายบอลอย่างเดียวแต่มันเป็นการแบบเข้าจี้ถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็มีการแบบ man mark อะประกบประกบลายคนเห็นไหมโซโบประกบคนนี้ ไอ้แม็คคลิสเตอร์มองคนนั้นปีกซ้ายดีอาร์ตมองคนนี้เอเลียตมองคนนั้น อ่าอ่านูนเยสจ้องคนนี้เห็นไหมแบบมันจะมีจุดโฟกัสในการพุ่งเข้าไป press มากขึ้นมากกว่าแค่ยืนไอ้เกมกับเชลซีมันเหมือนยืนยืนเฉยๆยืนแล้วให้รอให้เขาผ่านบอลทะลุมามันแบบ มันไม่ได้แล้วซึ่งในเกมที่เจอกับทาง ไลซิกเนี่ย shape การยืนเนี่ยนะ มันจะคล้ายๆกันเห็นไหมสี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง shape การยืน press อ่ะก็จะมีเอนโดปักอ่ะถ้าเกมกับแมนซิตี้นะเมื่อปีที่แล้ว มีเอนโดปักเป็นตัวต่ำสุดแล้วก็จะมีสี่ตัวที่ยืนระนาบกันแบบนี้แล้วก็จะมีตัวเป้าคนหนึ่งเป็นดาร์วินนูนเยสใช่ไหม มาดูอันนี้ล่าสุดครับเห็นไหมในภาพเราไม่เห็นกราเฟนแบกเพราะว่ากราเฟนแบกยืนต่ำก็เปรียบเสมือนว่าสี่แล้วก็มาหนึ่งตรงกราเฟนแบกแล้วก็มาสี่ ปกติเราจะเห็น pressing ปีนี้เราจะเห็นบ่อยมากที่ทางด้านโซโบอ่ะจะขึ้นไป press ข้างบนร่วมกับกองหน้าเลยแต่ว่าแต่วันกับไลซิกไม่ใช่ มีการปรับตรงนี้ผม ซึ่งซึ่งทางบทวิเคราะห์เขาก็ชมครับว่าเหมือนอาร์เนอร์ก็รู้ว่าไอ้ไอ้ press แบบเดิมเนี่ยมันเคย work แต่มันกำลังจะเริ่มโดนเจาะได้ เขาก็เลยเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนมาใช้เป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรืออาจจะปรับเฉพาะตามคู่แข่งก็ได้แต่ที่แน่ๆมีการปรับเปลี่ยนแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะ แต่ละคนอ่ะมันจะมีตัวที่เขาจ้องอยู่ อาจจะไม่ได้เหมือนกับครอปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีตัวที่เขาปิดและจ้องอยู่ อ่า ก็อันนี้ก็นำแบบ นำจุดตรงนี้มามาให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน ส่วนความพร้อมก่อนเจอกับทางอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้นะครับคาราฟิโอรี่เนี่ยล่าสุดมีการ confirm แล้วนะครับว่าอ่าไม่ทันเจอลิเวอร์พูลแน่ๆแล้วฮะคือเขาเจ็บเข่า เอ็ม ซี แอล นะฮะแต่ว่าสื่อเนี่ยบอกว่าตอนเนี้ย เหมือนจะไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดอ่าแบบไม่ได้ถึงขั้นหนักสุดที่ว่าที่ว่าจะเจ็บเป็นหลักเดือนๆไม่ใช่ เป็นอาการเหมือนกับแค่ เหมือนกับเอ็นแพงเอ็นข้อเท้าแพงไอเอ็นเอ็นหัวเข่าแพงอะไรเทือกๆเนี้ย แต่ว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นพักนานเพียงแต่ว่าไอ้ไม่พักนานเนี่ยสมมติพักแค่ สองสาม สัปดาห์เนี่ยมันก็ไม่ทันเจอลิเวอร์พูลอยู่ดีพอลิเวอร์พูลจะเตะวันอาทิตย์นี้แล้วอ่ะ พัก สองสาม สัปดาห์ก็คือพลาดหลายนัดอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเอาแน่ๆเลยครับ พลาดแน่ๆอีกคนหนึ่งก็คือเนี่ยอ่ะคาราฟิโอรี่นะซาลิบาที่ติดโทษแบนแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเออเดกาจะฟิตทันไหมนะครับ มาดูพอสโคพูดถึงลิเวอร์พูลหน่อยนะฮะพอสโคก็ชื่นชมว่า ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่ไม่ได้แย่เลยนะปีนี้ดีเลยแล้วก็เชื่อว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้เนี่ย น่าจะหวาดหวั่นลิเวอร์พูลมากกว่าหวาดหวั่นอาร์เซนอลด้วยซ้ำในปีนี้นะอ่าคือ ทางพอสโคเนี่ยเข้าไปพูดไว้ในรายการนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู พอดีลืมเปิดลิงก์ไว้อ่ะ
I still think
เป็นรายการของทาง Sky Sport นะของช่อง The Overlap นะชื่อรายการว่า Stick to the Football อี พี ที่ห้าสิบสี่นะเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกตำนานนักฟุตบอลมานั่งคุยกันเรื่องฟุตบอลในหัวข้อหนึ่งก็มีการพูดถึงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลแล้วก็พูดถึงการแบบลุ้นแชมป์ในปีนี้นะก็มีแกรี่เนวิลมีพอสโคมีรอยคีนมีอ่าเอียนไรท์นะตำนานกองหน้าอาร์เซนอลแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นนักบอลเก่าผู้หญิงแต่ผมไม่รู้จักนะ ก็จะมีสี่คนคุยกันเอาหลักๆที่พอสโคพูดน่าสนใจ พอสโคบอกว่ามิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเนี่ย พลังงานสูงมากที่ผมชื่นชอบนะนี่สโคบอกตั้งแต่เกมแรกอ่าตั้งแต่เกมแดงเดือดแล้ว ที่บุกไปชนะ สามศูนย์ เนี่ย ลิเวอร์พูล เป็นทีมที่ดูแบบฟิตมากอะมิดฟิลด์ดูฟิตมากแบบวิ่งได้เยอะมาก แล้วก็มีคุณภาพด้วยไม่ใช่แค่ฟิตวิ่งได้อย่างเดียวแต่มีคุณภาพด้วย พวกเขามีมิดฟิลด์ที่ดีหลายคน และก็มีตัวรุกที่ดีไม่ใช่แค่สามแต่เป็น ห้าถึงหก คนก็คือตัวสำรองก็ดีด้วยตัวรุกอะนะฮะ คนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาบอกว่าตัวรุกเนี่ยยอดเยี่ยมมาก แล้วก็สามารถหมุนใช้งานได้ แม้กระทั่งในเกมกับเชลซีเราดูสิว่า แม็คคาลิสเตอร์ไม่ฟิตแม็คคาลิสเตอร์นั่งสำรองที่แม็คคาลิสเตอร์เป็นคนสำคัญมากๆแต่พอนั่งสำรองก็มีคนมาทดแทนได้ ผมคิดว่าขุมกำลังนี่ฮะพอสโคบอกว่าผมคิดว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะดี กว่า
Be part of it and be, it becomes Liverpool.
น่าจะดีกว่า อาร์เซนอลด้วยซ้ำนี่ที่เขาบอกนะน่าจะดีกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำผมเชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยน่าจะกังวลถึงลิเวอร์พูลมากกว่าอาร์เซนอลด้วยในการลุ้นป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ด้านเอียนไลท์
Awesome.
All of a sudden
อ่ะเอียนไลท์ เอียนไลท์บอกว่า เขาชอบมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลสองคนที่รู้สึกว่ายกระดับลิเวอร์พูลได้ดี ก็คือไรอันกราเฟนแบร์กรวมไปถึงเคอร์ติสโจนด้วยอ่าเขาบอกว่าเคอร์ติสโจนก็ยกระดับได้ด้วยนะสองคนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลดีขึ้นแบบชัดเจน นอกเหนือจากคนอื่นๆอ่าที่แบบปีนี้ยกระดับตัวเองขึ้นมา แต่ว่า คนหนึ่งที่เขายังมองว่ายังฉายแสงไม่ออก เขามองเหมือนเราเลยครับ เขาบอกว่าโซบอสไล
Gone supernova. I still think Szoboszlai, I
เนี่ยเนี่ย
still, I'm not,
เนี่ยเขาบอกว่าโซบอสไลเขายังมองว่าแบบยังเล่นไม่ออกยังอะไรแบบเนี้ยนะ
I'm
ยังไม่เห็นปล่อยของออกมาเท่าไหร่นัก เออซึ่งทางเอียนไลท์ก็เห็นเหมือนกับเรา ก็โซโบก็ต้องพยายามแบบ ปล่อยของในพื้นที่สุดท้ายให้มากกว่านี้ แต่ว่าเกมล่าสุดกับไลซิกผมอย่างที่ผมบอกนะโอเคเลยนะ มีช็อตจ่ายสวยๆสองสามครั้งแล้วก็เกือบเป็นแอสซิสต์อะแต่คนจบมันจบไม่ลงอะถ้าจบลงมันก็เป็นแอสซิสต์แล้วถูกใช่ไหม อืมนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วยังมีเรื่องอื่นๆด้วยครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรวันที่ ยี่สิบห้า โปรเงินเดือนออกนะครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทนะครับมี สาม สีให้เลือกนะตามที่เห็นในภาพนี้เลย แล้วก็กดผิดนะนี่ มี สาม สีให้เลือกแล้วก็นี่ครับ มีใบมีดสำรองด้วยเห็นไหม ให้ด้วยปกติใบมีดสำรองมูลค่าหกร้อยกว่าบาทแต่เนี่ยนอกจากลดราคาให้สำหรับวันเงินเดือนออกแล้วโปรเงินเดือนออกแล้วแถมใบมีดสำรองมูลค่าหกร้อยกว่าบาทให้ด้วยดังนั้นซื้อวันนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มแล้วของดีจริงๆนะครับนำมาบอกต่อ ผมใช้งานจริงๆครับผมได้มาสองเครื่อง นะเครื่องนึงเอาไว้โกนหนวดอีกเครื่องนึงเอาไว้โกนตรงบริเวณน้องชายก็แยกเครื่องกันเลยครับนี่ก็จัดไปฮะไปหาซื้อกันได้ลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ไปคลิกซื้อตรงลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะครับที่ผมแปะ จะเจอของแท้แน่นอนไม่โดนของปลอมแน่นอนนะครับในช่องของไข่ทิมเมอร์ by ไข่กุมมิ่งนะครับฝากไว้ด้วยอ่ะเรื่องราวของเฟเดริโกเคียซ่านะครับ มีรายงานจากสื่ออิตาลีนะฮะอย่างคาโชแมคคาโตอ่าโดยปกติก็เป็นสื่อที่เราต้องกรองอยู่แล้วนะครับไม่ใช่สื่อระดับ tier top เป็นสื่อระดับ gossip tier สาม tier สี่ tier ห้าก็แล้วแต่กันไปแต่ว่ามันไม่ค่อยน่าเชื่อถืออยู่แล้วแต่ว่าเขาก็รายงานแบบหวือหวาเลยว่าตอนนี้ทางเคียซ่ากำลังเจอกับฝันร้ายกับการย้ายไปลิเวอร์พูลยังปรับตัวไม่ได้นะยังนู่นนี่นั่นนะครับย้ายไปสิบสองล้านปอนด์เพิ่งเล่นไปสามเกม แล้วก็เล่นไปรวมกันเพียงแค่เจ็ดสิบแปดนาทีแล้วก็ ยัง ล่าสุดก็เจ็บอีกนะแถมสล็อตก็เพิ่งพูดไปใช่ไหมว่าเหมือนนักเตะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของเคียซ่าเนี่ยมาจากความเข้มข้น จากการเปลี่ยนลีกมาอยู่ลีกพรีเมียร์ลีก มันเข้มข้นกว่าอิตาลีก็เลยต้องปรับตัวจุดนี้นะแต่ว่าอาร์เนอร์ก็พูดไว้นะว่า เรามองเขาระยะยาวไม่ได้มองแค่ระยะสั้นตอนนี้ก็คือเอาให้ชัวร์แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าในเนื้อข่าวของเกาโชแมคคาโต้เนี่ยพยายามจะชี้นำว่าลิเวอร์พูล ไอ้คำว่ามองยาวเนี่ยเขามองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะพิจารณาปล่อยยืมเคียซ่าในช่วงเดือนมกราคมเพื่อให้เคียซ่าได้ลงเล่นต่อเนื่องก่อน ให้เคียซ่าได้ปรับสภาพร่างกายก่อนโดยมีสามทีมในในอิตาลีที่สนใจก็คือมีอินเตอร์มิลานเอซีมิลานแล้วก็โรม่าบอกสามทีมนี้สนใจเคียซ่าเนี่ยเขาบอกนะ อืม อ่ะแต่โดยส่วนตัวผมผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ ข่าวอิตาลีเนี่ย แม้ว่าเคียซ่าจะเป็นนักเตะอิตาลีนะแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลซื้อมาก็ต้องการใช้เขาอ่ะคงไม่ซื้อมาแป๊บเดียวแล้วมาปล่อยยืม เพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมครับผมว่า มันไม่ make sense โดยส่วนตัวนะฮะข่าวนี้ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แล้วก็จริงๆมันมีกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ย้ำอันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่ามีข่าวลือว่าเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยมีอาการเป็นโรค homesick โรคคิดถึงบ้านรวมไปถึง family ของเขาครอบครัวของเขาก็คือภรรยาเนี่ย มีปัญหากับการใช้ชีวิตในเมืองลิเวอร์พูลนะ struggling นะฮะ to settle in Liverpool คือแบบปรับตัวการกับการใช้ชีวิตในเมืองลิเวอร์พูลไม่ได้นะ homesick ด้วยก็เลยแบบอยากจะขอย้ายในเดือนมกราผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย มันมาจากอันเกาโชแมคคาโต้ไหมแต่เท่าที่ผมอ่านในเกาโชแมคคาโต้ไม่ได้เจอคำว่า homesick นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ก็มีเขาแย้งครับเฮ้ยมันไม่น่าจริงนะอย่างแฟนสาวเขาเนี่ยเพิ่งลง ไอ จี ไปมันมาเนี่ยว่าแบบ ไอ้วันที่ ไอ้วันที่แบบว่าเคียซ่าได้ประเดิมเนี่ยในเกมเจอเวสต์แฮมอ่ะ เนี่ยเขายังมาเชียร์เนี่ยภรรยาเขาอะยังมาเชียร์ผัวเขาอยู่เลยนะฮะมาเชียร์สามีเขาอยู่เลยนะฮะ อืม ไม่น่ามีปัญหาเรื่องนั้นหลายๆคนก็ไม่เชื่อเชื่อว่าอันนี้มันเป็นแบบสิ่งที่ ไม่โลกออนไลน์เต้ามาก็ ก็สื่ออิตาลีเต้าขึ้นมาไม่น่ามีอะไรนะผมก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันส่วนเคเลเฮอร์ครับ คือเมื่อวานนี้ คนที่ได้ Man of the Match จากฝ่ายจัดนะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นคอตตาซิมิการ์ดเนาะก็เล่นดีแหละแต่ว่าถ้าเอาจากการโหวตของ ของอ่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเอาจากการโหวตของแฟนบอลลิเวอร์พูลเราเองเนี่ย นะปรากฏว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเราโหวตให้กับ เคเลเฮอร์เป็น Man of the Match นะครับนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแล้วก็อาร์เนอร์ชล็อตสัมภาษณ์ หลังเกมด้วยแล้วก็ชื่นชมไปที่ตัวของ เคเลเฮอร์เลยนะครับว่าโอ้โหโชคดีมาก we เอ่อบอกว่า very fortunate เราโคตรโชคดีเราโคตรโชคดีที่มีเคเลเฮอร์นี่อาร์เนอร์สล็อตบอกแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับทีมใหญ่ที่เราจะต้องมีผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งอย่างน้อยตำแหน่งละสองคนน่ะปีกซ้ายสองปีกขวาสองกองหน้าสองมันต้องมีแบบนั้นแบบในแต่ละขุมกำลังอะเนาะอย่างน้อยสองคนแล้วเราแล้วมันต้องเป็นแบบฝีมือดีๆทั้งสองตำแหน่งทั้งสองคนด้วย และเราโชคดีมากๆสำหรับตำแหน่งโกที่เรามีโกที่เก่งมากๆถึงสองคน แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วอาริซงเบเกอร์ตอนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนปีก่อน เคเลเฮอร์ก็ทดแทนได้ดีจนมาปีนี้อาริซงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ้างเคเลเฮอร์ก็ทดแทนได้ดีเช่นกัน มันสำคัญมากๆที่คุณมีทางเลือกที่ดีในแต่ละตำแหน่งสองตัวเลือกอย่างต่ำแต่มันไม่ใช่แค่เคเลเฮอร์เท่านั้น ผู้เล่นคนอื่นๆที่นั่งสำรอง คนอื่นที่ไม่ได้ลงเยอะด้วย สำรองคนอื่นด้วยอ่ะ ก็มีคุณภาพดีเหมือนกัน มันยอดเยี่ยมมากที่เรามีตัวเลือกให้ใช้งานเกินกว่าแค่สิบเอ็ดตัวจริง เราต้องการผู้เล่นทุกคนทั้งตัวจริงและสำรองในการผ่านในซีซั่นที่ยากลำบากและหรือโหดนี้ นี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตก็พูดเอาไว้นะครับถึงทางควินเคเลเฮอร์นะครับ ส่วนข่าวลือ gossip เอ่อกิสคานทวิตเตอร์ของกิสคานก็ผู้ติดตามเยอะอยู่เหมือนกัน ผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่เขาไปเอาข่าวมาจากไหนไม่รู้เขาบอก Exclusive อันนี้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะขำๆนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ทำการไปพูดคุยนะ กับเอเจนต์ของอัลฟองโซเดวีนี่เขาบอกแบบนี้เลยไปคุยกับเอเจนต์ของอัลฟองโซเดวีคือหวังที่จะเซ็นฟรีในปีหน้า เป็นแบ็กซ้ายนะครับคนนี้โอ้โหตัวนี้ตัวท็อปเลยนะของบาเยิร์นแต่ว่า เขาบอกไปคุยมาแล้ว เพียงแต่ว่าคาดว่าต่อให้คุยแล้ว แต่ลิเวอร์พูลน่าจะแพ้ในดีลนี้ในการเซ็นฟรีล่วงหน้า เพราะ เขาบอกว่าก่อนอันนี้มันมีการไป agreement กันระหว่างมาดริด มาดริดกับตัวนักเตะ agreement กันล่วงหน้าแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการแบบ เตรียมตัวที่จะเซ็นล่วงหน้ากับมาดริดคือเหมือนนักเตะเอาง่ายๆใจเอ็นเอียงไปมาดริดการจะไปแย่งมาดริดเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก อืม ซึ่งกลับมาเรื่องนี้ถามว่าลิเวอร์พูลไปคุยจริงไหมอาจจะคุยก็ได้นะอาจจะลองคุยอ่ะลองคุยใช้คำนี้ว่าแบบเฮ้ยฟรีนี่หว่าลองคุยหน่อยไหมแต่จุดที่เป็นอุปสรรคสำหรับผมเลยไม่ใช่แค่ว่ามาดริดเป็นคู่แข่งอย่างเดียวเท่านั้นนะ มาดริดคู่แข่งอะน่ากลัวอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราดูค่าเหนื่อยของอัลฟองโซเดวีแล้วปัญหาที่เขายังต่อสัญญากับบาเยิร์นไม่ได้และอาจจะไม่ต่อกันเนี่ยแล้วก็อาจจะแยกย้ายแบบ free agent เนี่ย มันคือเรื่องค่าเหนื่อย เขาอยากได้ค่าเหนื่อยระดับ สองสาม แสนอะ แล้วโอ้โหเราจะยอมจ่ายให้กับแบ็กซ้ายค่าเหนื่อย สองสาม แสนจริงหรอ กับปัจจุบันเนี่ยแค่จะต่อสัญญาพวก ฟานไดซาร่าเทรนต์เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเราจะให้ค่าเหนื่อยพวกนี้ยังไงเท่าไหร่อะไรแต่แบบเราจะไปซื้อฟรีโอเคฟรีอะแต่ค่าเหนื่อยระดับ สามแสนเนี่ยมากกว่าล็อบโบมากกว่าซิมิการ์ดอีกนะ ผมว่าน่าจะเสร็จมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้แค่อ่ะถ้าสิ่งที่กิดข่านพูดเป็นจริง ก็อาจจะแค่สอบถามแล้วลองคุยดูแล้วสุดท้ายคุยแล้วก็คือไม่ชนะ ซึ่งก็ไม่รู้จะคุยทำไมนะ แต่ก็เหมือนกับลองดูนะ ส่วนอันนี้สีสันนะครับโซบอสไลน์เมื่อวานที่เราอ่าเราไปเยือนที่รังเรดบูลอารีนาบ้านไลซิกเนี่ยก็เป็นรังเก่าของเขาเนาะเป็นบ้านเก่าของเขาเหล่าผู้บริหารไลซิกเนี่ยเนี่ยก็มาพูดคุยด้วยแล้วก็มอบ เป็นถ้วยกระทิง ถ้วยกระทิงสีแดงก็คือเหมือนถ้วยถ้วยเรดบูลนะฮะเนี่ย ให้ นะแล้วก็เหมือนเจอเพื่อนเก่าหลายคนอยู่ก็คือเป็นเป็นถิ่นเก่าเขานะ โอ้หล่อมากเลยนะ แต่ โฟกัสสีสันหลักกับผมจะให้ดูอันนี้ โอ้ยกดผิด โฟกัสหลักให้ดูอันนี้ เพื่อนๆดูคอมเมนต์ของอ้าวมันไม่ไม่ขึ้นอีกแล้วนะฮะขออนุญาต refresh มันไม่ขึ้น ให้ดูคอมเมนต์ของโกนาเต้ให้ดีนะฮะ โกนาเต้มาเม้นว่าจุดจุดจุดสามตัว dot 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 สามตัว คนก็คอมเมนต์กันเพียบเลยว่าโกนาเต้คงน้อยใจอีกแล้วนะฮะ แบบอาจจะน้อยใจอีกแล้ว ก่อนอันเนี้ยหลายๆครั้งนะ เอาเรื่อง Man of the Match เนี่ยเล่นดี แต่มันจะมีคนที่ดีกว่ากราเฟนแบกบ้าง คนนั้นคนนี้บ้าง แล้วโกนาเต้มันก็แอบแอบบ่นๆแซวๆว่าทำไมผมไม่ได้ Man of the Match สักที จนล่าสุดนี้อาร์เนอร์สล็อตก็น่าจะไปล้ออีกว่าเฮ้ยเองไม่ได้ Man of the Match อีกแล้วนะ แต่ไม่ใช่แค่ Man of the Match อย่างเดียว ขนาดถ้วยพันเนี้ย ทำไมผมว่าโกนาเต้แม่งคงน้อยใจว่าอ้าวทำไมโซโบได้คนเดียวอ่ะ นี่ฉันก็เคยอยู่ที่ ไลซิกเหมือนกันนะ แล้วอาจจะอยู่มาก่อนโซโบด้วยอ่ะรุ่นๆกันแหละ แต่อาจจะอยู่มาก่อนด้วย แต่ไอตอนย้ายออกมาจนถึงตอนนี้อ้าวทำไมไม่ให้ฉันด้วย เออ ก็ไม่รู้ว่าน้อยใจหรือแค่พิมพ์เล่นๆก็ไม่รู้นะครับ แต่พิมพ์จุดๆๆมานะฮะโกนาเต้ เออ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะครับ กดคอมเมนต์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆ สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอคได้ หรือส่ง Donate Super Chat Super Sticker ได้เช่นกัน วันนี้หมดเวลา ลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ